กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับ แอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนานะคะ เป็นสูตรคำนวณเองนะคะ แนวทางเข้านะคะ 10 นะคะ ก็เข้าเต็มๆนะคะ 10 ส่วนล่าง 71 นะคะ ก็เข้าตัวเน้นเข้าตัวชอบนะคะ ส่วน 33 ให้เบิ้ลนะคะ หลุดชุดวีนนะคะมา 3 สรุปแล้วนะคะ เข้าแต่ล่างอย่างเดียวนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ เราก็มารับชมของวันที่ 28 กันนะคะ สำหรับชุดวีนนะคะ ก็จะมี 1 ชุดวินก็จะมี 1 มี 8 มี 6 มี 9 มี 4 แล้วก็มี 3 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ 1 นะคะ 1 กับ 8 นะคะ เราก็มาเจาะ 1 กันนะคะ ก็จะมี 1 3 3 1 1 4 4 1 1 6 6 1 1 9 9 1 นะคะ ส่วนเด่น 8 ก็จะมี 8 1 1 8 8 6 6 8 8 4 4 8 8 9 9 8 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะมี 4 3 3 4 9 6 6 9 นะคะ 3 6 6 3 3 9 9 3 นะคะ 46 83 นะคะ 49 ไปด้วยนะพี่น้อง นอกนั้นแอดมินไปกลับให้หมดเลย 3936 นะคะ ก็เป็นตัวเดียวกันนะคะ ส่วนเบิ้ลนะคะ เบิ้ลก็อาจจะมีหรือไม่มีนะคะ เบิ้ลไม่น่าจะมีนะคะ แต่ก็ไปด้วยนะคะ มี 33 99 66 นะคะ 55 นะคะ เบิ้ล ตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะเป็น 19 86 31 43 84 นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า